เมืองทองเจริญศักดิ์เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ขาดยังไม่หยุดแค่นี้แน่นอนด้าน บี จี ได้สองแข้งฝีเท้าดีขณะที่รายชื่อช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ชุดลุยซีเกมออกแล้ว ก่อนเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ Channel ต้องซุยมีเรื่องราวดีๆสำหรับคอฟุตบอลไทยอย่างพวกเรานะครับคุ้มครบจบในแพ็คเดียวรวมที่สุดแห่งความบันเทิงระดับพรีเมียมแพ็กเกจใหม่จาก สาม บี บี Giga ที วี นะครับด้วยเน็ตบ้าน สาม บี บี ความเร็ว หนึ่ง กิกะบิต ที่มาพร้อมกับเน็ตมือถือจาก เอ ไอ เอส ความเร็วเต็มสปีด สิบ กิก พร้อมยกขบวนแห่งความบันเทิงไร้ขีดจำกัด จากบริการสตรีมมิ่งชั้นนำระดับโลกแล้วก็เชียร์ฟุตบอลไทยให้มันสุดใจกับรายการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ไทยลีกครบทุกแมตช์นะครับสมัครแพ็กเกจใหม่จาก สาม บี บี Giga ที วี ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมแนะนำแพ็กเกจนี้เลยนะครับ สาม บี บี Giga ที วี Family Plus คุ้มยิ่งกว่าคุ้มดูฟุตบอลไทยลีกฟุตบอลทีมชาติไทยแบบจะเต็มไปสมัครและรับชมกันได้เลยครับในคลิปนี้ Channel ต้องซุยนะครับมาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยโดยเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับที่เพิ่งจบเลกแรกไปสดๆร้อนๆรวมถึงมีเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีล่าสุดได้มีการเตรียมทีมประกาศรายชื่อ สามสิบ นักเตะไปลุยซีเกมเรียบร้อยเป็นไงติดตามกันนะครับไปพูดถึงเรื่องราวของเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยนี่คือทีมที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจอีกหนึ่งทีมในช่วงตลาดไทยลีกเลกที่สองนะครับอย่างที่ทราบเมืองทองผลงานในปีนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนักเตะต่างชาติที่ดึงมาใหม่ไม่ตอบโจทย์ขณะที่ตัวเก่าฟอร์มเริ่มตกขณะที่นักเตะไทยหลายๆคนฟอร์มการเล่นยังไม่คงเส้นคงวานะครับล่าสุดอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเมืองทองยูไนเต็ดนะครับได้มีการเสริมทัพอย่างรวดเร็วด้วยการปิดดีลคว้าตัวน้องเท่เจริญศักดิ์วงกรนะครับริมเส้นความเร็วสูงจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็จะต้องเสียสองนักเตะที่เป็นอะคาเดมี่ของทีมอย่างวัฒนากรสวัสดิ์ละครแล้วก็กรวิทยาสาไปให้กับ บี จี นะครับไปพูดถึงดีลของน้องเท่เจริญศักดิ์กับเมืองทองกันหน่อยผมบอกเลยนะครับว่าเมืองทองเนี่ยให้ความสนใจและชื่นชอบในตัวของเจริญศักดิ์ตั้งแต่ที่เขาอยู่กับสมุทรปราการแล้วและมีช่วงหนึ่งที่เมืองทองก็ยื่นข้อเสนอที่จะดึงเจริญศักดิ์มาเล่นนะครับแต่ต้องยอมรับตอนนั้นเนี่ยเป็นทางฝั่ง บี จี ที่มีการคุยกันก่อนแล้วก็ได้ตัวไปแต่สุดท้ายนะครับเมืองทองยังคงชื่นชอบฝีเท้าของเจริญศักดิ์ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในการดิวแล้วก็ดึงตัวเจริญศักดิ์มาร่วมทีมให้ได้ผมบอกเลยว่าดีลเนี้ยน่าสนใจซึ่งก็เป็นผลดีต่อทั้งเมืองทองและเจริญศักดิ์นะครับทั้งฝั่งเมืองทองอย่างที่เห็นนะครับว่าปีนี้ปัญหาของเมืองทองคืออะไรคือเกมริมเส้น เพราะเมืองทองเนี่ยเขาไม่มีปีกธรรมชาติเลยปีนี้ ริมเส้นซ้ายขวาเนี่ยเขาจะเอาทางฝั่งของกองหน้าแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกไปเล่นก็จะมีแค่เอกนิษฐ์ปัญญาที่จะเป็นปีกธรรมชาติได้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาบ้างแต่ตัวของน้องบุ๊กก็ยังต้องใช้เวลาปรับนอกนั้นเอาวงศกรเอาปรเมศเอาซาดอมีซาเยฟไปเล่นซึ่งพอเอาตัวรุกที่ไม่ใช่ตัวรุกเป็นริมเส้นธรรมชาติไปเล่นเนี่ยเห็นได้ชัดว่าการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายจะมีปัญหาปีนี้บอลคอสจากริมเส้นของเมืองทองไม่ดีเลยนะครับความแม่นยำลดน้อยลงไปมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ได้เจริญศักดิ์มาเนี่ยจะมาเติมเต็มในจุดนี้เจริญศักดิ์ถึงแม้ว่าอยู่ บี จี โอกาสลงเล่นจะไม่เยอะแต่ถ้าคุณดูเขาเล่นทีไรเนี่ยลงมาเนี่ยมันสร้างมิติใหม่ตลอดนะครับทั้งคอสจากริมเส้นและยิงประตูในกรอบเขตโทษผมว่าตรงนี้จะเติมเต็มและเจริญศักดิ์อย่างที่บอกนะครับว่าเมืองทองในฤดูกาลเนี่ยเขาให้ปีกไปสุดเส้นได้หลายต่อหลายครั้งนะเล่นให้เข้ากับแบ็ค ผมว่าเจริญศักดิ์จะมาทำให้การคอสบอลของเมืองทองแม่นยำขึ้นกว่าช่วงแรกๆนะครับและอีกอย่างพอได้เจริญศักดิ์มาเนี่ยกองหน้าอย่างอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็นักเตะต่างชาติที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยผมมองว่า จะยิงประตูได้เยอะขึ้นเพราะกองหน้าเมืองทองเนี่ยเป็นประเภทแบบ Fox in the Box Shadow Striker รวมไปถึงธีรพลเยาะเย้ยก็จะมีโอกาสที่จะได้ยิงประตูด้วยถ้าเกิดเขาถูกได้รับเลือกให้เล่นเป็นตัวรุกนะครับเพราะฉะนั้นเจริญศักดิ์มาเมืองทองผมมองว่าโอเคเลยและตัวน้องเท่เองเนี่ยก็ เรียกได้ว่าอยากที่จะลงเล่นอยากที่จะได้รับโอกาสลงเล่นแล้วผมว่าสไตล์กับเมืองทองเท่ได้ลงเล่นอยู่แล้วก็อยู่ที่การฝึกซ้อมอยู่ที่วิธีการต่างๆรวมถึงอนาคตในการไปค้าแข้งเจลีกก็มีโอกาสมากขึ้นนะครับผมมองว่าเป็นดีลที่ตอบโจทย์สำหรับเมืองทองขณะที่การเสริมทัพผมมองว่ายังไม่หยุดเพียงแค่นี้นะครับยังมีอีกทั้งตำแหน่งกองกลางรวมไปถึงตำแหน่งแบ็กซ้ายอันนี้เมืองทองเตรียมดึงมาใหม่ ทั้งนักเตะไทยแล้วก็นักเตะนอกโดยเฉพาะนักเตะนอกเขาจะดึงมาเป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ต้องยอมรับนะครับว่าวัฒนากรที่เป็นกำลังหลัก เขามีฝีเท้าที่ดีนะน้องอาร์ตแต่แค่ว่าความคงเส้นคงวายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับโดยเฉพาะเกมรับที่ยังเป็นปัญหาแต่ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่าวัฒนากรก็เป็นเด็กปั้นในอะคาเดมี่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พัฒนาฝีเท้ามาดีแต่ก็เป็นวิถีของฟุตบอลนะครับก็เลยต้องทำการแยกทางกันออกไปก็รอดูนะครับว่านักเตะที่เข้ามาใหม่ของเมืองทองจะมีใครบ้างแต่ผมบอกเลยให้จับดูตาดูเกมรุกในเลกที่สองของเมืองทองลองคิดภาพง่ายๆนะครับริมเส้นซ้ายขวาพ็อปเจริญศักดิ์แนวรุกมีมีซายเยฟเอกนิษฐ์ปัญญาอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วมีนักเตะต่างชาติคนใหม่มาอีกอะ น่าดูนะแดนกลางพิชาวิรเทพก็ยังคงอยู่กันต่อเออก็น่าติดตามมีปัญหาแนวรับแหละอาจจะต้องเสริมแบ็กซ้ายแล้วก็เสริมเซนเตอร์เก่าๆสักคนผมว่าเมืองทองเล็กสองก็น่าจะลงตัวรอติดตามนะครับส่วน บี จี กันหน่อยพอเสียเจริญศักดิ์วงกรพวกเขาก็จะได้กรวิทยาสากับวัฒนากรสวัสดิ์ละคร วัฒนากรผมพูดไปแล้วนะครับว่าก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมมองว่า ถ้าเกิดปั้นดีๆพัฒนาไปได้แน่นอนให้ความมั่นใจสำหรับเขาผมว่าธนากรพัฒนาได้ขณะที่กรวิทยาสาก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าเสียดายแต่ต้องยอมรับนะครับว่ากรวิทยาสาปีเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในสควอตชุดหลักของเมืองทองแต่อย่างใดนะครับกลายเป็นว่ามาริโออ่ะชื่นชอบในตัวของปรเมศอาจวิไลมากกว่าทำให้กรวิทยาสาก็ต้องนั่งแต่ถ้าเกิดเทียบเนี่ยผมมองว่ากรวิทย์เนี่ยมีทักษะมีความสามารถที่ดีแต่ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับว่าเขายังขึ้นเป็นกำลังหลักของเมืองทองไม่ได้ผมว่าการย้ายทีมก็ส่งผลดีต่อเจ้าตัวนะครับจะได้ไปหาความท้าทายใหม่ออกจาก safe zone กรวิทย์อาจจะพัฒนาขึ้นได้มากกว่าเดิมก็เป็นไปได้การที่ บี จี ได้สองคนนี้ผมมองว่าเขาเอามาเพื่อเป็นทำให้ขุมกำลังปึกขึ้นแล้วก็ลดเรื่องของค่าเฉลี่ยอายุนะครับวัฒนากรก็ต้องมาแย่งตำแหน่งกับอาภิสิทธิ์โสรดาแหละก็ไม่ได้การันตีตัวจริงอยู่แล้วนะครับก็ไปแย่งตำแหน่งกันแต่จะทำให้ทางฝั่งซ้ายของ บี จี อ่ะน่าสนใจมากขึ้นส่วนกรวิทยาสาก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าแนวรุกของ บี จี ที่มีอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างปึกอยู่แล้วก็เบียดกันหน่อย แต่ผมเชื่อว่าทั้งกรวิทย์และวัฒนากรเนี่ยการออกจาก safe zone ไปในครั้งนี้จะทำให้เขาเนี่ย มีความกระหายและน่าจะพัฒนาตัวเองได้ดีมากขึ้น บี จี ก็ได้นักเตะวัยรุ่นฝีเท้าดีไปก็น่าจะ win-win กับทั้งสองฝ่ายนะครับก็รอดูกันแต่ บี จี เดี๋ยวเสริม big name แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับแนวรับเนี่ยโคตร big name เลยสองคน ต่างชาติก็เปลี่ยนแนวรุกก็มี บี จี เปลี่ยนแบบจัดเต็มแน่นอนรอติดตามนะครับก็ทำให้ตลาดไทยลีกเลขสองนี่คึกคักตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเมืองทองลงมาเล่นกับตลาดนี้จัดหนักจัดเต็มน่าสนใจเพราะต้องยอมแล้วว่าเลขแรกไม่ดีแล้วก็มีเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลอยากให้เสริมอยากให้เปลี่ยนนักเตะต่างชาตินี่เขาก็จัดหนักจัดเต็มให้แล้วนะครับเดี๋ยวรอดูแบ็กซ้ายคนใหม่ว่าจะเป็นใคร แดนกลางก็ลุ้นกันว่าจะได้มากี่คนแนวรุกกองหน้าโหคืออย่างที่บอกว่า เลขสองมันมีเวลาเตรียมทีมอีกสองเดือนเนี่ยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดได้นักเตะใหม่มาซ้อมดีๆเมืองทองอาจจะกลับมาได้ก็เป็นไปได้นะครับรอดูนะจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยภายใต้การคุมทัพของโค้ชละอิสระศรีทโลนะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมซีเกมในช่วงปีหน้าล่าสุดโค้ชละนะครับได้มีการตัดตัวนักเตะแล้วก็ประกาศรายชื่อสามสิบผู้เล่นชุดเตรียมทีมอุ่นเครื่องช่วงปลายปีนี้แล้วก็เตรียมทีมไปซีเกมไปดูรายชื่อกันหน่อยว่ามีใครบ้างนะครับโค้ชละเล่งมาเนี่ยผู้รักษาประตูมี สาม สี่ คนด้วยกันโสพลวิทย์ลักญาติจากแพร่ธีรวุฒิสวนสวรรค์จากเกษตรศาสตร์ชมพัฒน์บุญเลิศจากชลบุรีแล้วก็ศิริวัฒน์อิงแก้วจากขอนแก่นนะครับขณะที่กองหลังเนี่ยมีชนพัฒน์บัวพันธ์จากลำพูนทรงวุฒิจากเมืองทองทรงชัยจากชลบุรีฉัตรมงคลจากชลบุรีอภิสิทธิ์แสนศรีคำม่วนจากหนองบัวพงศกรตรีศาสตร์จากสมุทรปราการกฤษดานนทรัตน์จากตราดกิติชัยใยดีจากคัสตอมแล้วก็ชาคิด จากอยุธยาแดนกลางเนี่ยมีสิทธาจากคัสตอมอิลฟานจากบุรีรัมย์ลีออนเจมจากหนองบัวปุรเชษจากเมืองทองสิริมงคลรัตนภูมิจากโอเวนลูเวนภัคพลบุญช่วยจากอยุธยาแล้วก็ธีรพัฒน์เปลืองนาจากบุรีรัมย์นะครับแนวลุกเนี่ยเรียกมาเยอะนะมีธีรศักดิ์เผยพิมายจากท่าเรือนะครับอาชิตพลคีรีรมจากเอาบวกอนันต์ยอดสังวานจากลำพูนเนติธรแก้วเจริญจากสุพรรณพันธมิตรประพันธ์จาก สมุทรปราการนะครับธนาธรน้ำจันทร์จาก เอส เค เอ็น ซังโพเทนเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์จากเชียงรายธนินปอดแก้วจากประจวบพัฒกุลตับสั้นจากเชียงใหม่นะครับซึ่งนักกีฬาเนี่ยเขาจะมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปจากนั้นเนี่ยจะมีเกมอุ่นเครื่องสองนัดพบกับสปป.ลาวชุดใหญ่เลยนะในวันที่สิบเอ็ดและสิบสี่ธันวาคมนะครับมีถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Play ห้าโมงครึ่งติดตามกันได้ก็ขยับแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ก็รอดูกันว่าภายใต้การคุมทัพของโค้ชหลักอิสระศรีทโลจะ ไปได้ไกลแค่ไหนในฟุตบอลซีเกมวันนี้ก็รอดูนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยไปแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ตอนนี้ สาม บี บี Giga ที วี นะครับเขามีแพ็กเกจเอาใจคอฟุตบอลไทยฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับเป็นแพ็กเกจ สาม บี บี Giga ที วี Family Plus ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เน็ตความเร็วเนี่ยเยอะมากแล้วก็ ใช้ เอ ไอ เอส Super Wi-Fi ได้ไม่จำกัดโทรฟรีทุกเครือข่าย สามสิบ นาทีนะครับรับชมถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยและไทยลีกได้ครบทุกแมตช์แล้วก็ได้รับชมบริการจาก เอ ไอ เอส Play Family นะครับรวมถึงบริการสตรีมมิ่งชั้นนำระดับโลกมีเพียบเลยสมัครแพ็กเกจใหม่ สาม บี บี Giga ที วี นะครับได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ไปสมัครกันได้คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ